สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มากันเยอะเลย แฟนคลับที่สวยที่สุดขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห
อันนี้คือส่งเสียงให้หนูสองคนใช่ไหม
ชื่นใจ เปล่าเลย
น้องไรอัน
น้องไรอันนะฮะ แน่นอนครับกลับมาช่วงนี้นะครับช่วงเย็นๆอย่างที่เราบอกกันว่าจะเจอกับมินิคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบกับศิลปินหนุ่มหล่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
บินนะมีเอาไหม
ดีที่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะมา
เออ
บินหนูก็มี
สร้างความสุขให้กับทุกท่านนะฮะ
ใช่แล้วแต่ว่าก่อนอื่นแม่แม่
มีไหมมีเยอะด้วย
ครับ
ตอนนี้น้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
แม่รัตดาห้า
อ่าฮะ
ใจมาใจมาขอเสียงให้น้องไรอันหน่อยได้ไหม
ร้อยก่อน
โอ้โห ไปที่ไหนติดตามกันไปทุกที่เลยนะครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับงานราชบุรีดีต่อใจครั้งที่สองนะครับจัดที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีในครั้งนี้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเจอกับน้องขออนุญาตฝากอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะคะ
ใช่ครับ
ท่านไหนที่เพิ่งมาถึงอย่าลืมช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เลือกซื้อสินค้าด้วย
อืม
หลังจากนั้นเมื่อช็อปครบสามร้อยบาทนะคะจะได้คูปองใบขาวๆหนึ่งใบ
ครับ ถูกต้องครับ
ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรเสร็จแล้วหย่อนลงกล่องทางด้านขวามือตรงกองอำนวยการ
ตรงนี้เลยนะครับ
เราจะแจกรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะคะทุกวันวันละเจ็ดรายการเลยค่ะ
ฝาก พับแหวน
โอ้โหเรียกได้ว่ามาชมชิมช็อปสินค้าดีมีคุณภาพราคาถูกแล้ว
ค่ะ
ของดีของจังหวัดราชบุรีแล้ว
ค่ะ
ยังได้รางวัลติดไม้ติดมือกันไปแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะเราสองคนก็จะไม่พูดอะไรให้เสียเวลาแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับขอเสียงต้อนรับศิลปินหนุ่มหล่อของเราดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยแล้ว
ค่ะ
อ่าลูกชายมาแล้วจ้า แค่รอสามร้อยแม่เยาวรักษ์ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยขึ้น
พี่ปุ้มไปนั่งไหนอ่ะ พี่ปุ้มไปนั่งไหน
เพลงนี้เขินตล คุณแม่ที่แต่งตัวคุณแม่ที่เข้าตัว
ป้านกแหวนยาตา
ล้างจานคุณแม่ที่ไลฟ์สดคุณแม่พนักงานคุณแม่ที่นับเงินคุณแม่ที่เป็นอาจารย์
ป้ากุ้งห้าร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อยากจะมีนาทีที่สุขสมใจ วางลงความวุ่นวายมามาฟังลูกชายกล่อมไปด้วยเสียงเพลงแม่จ๋าแม่จ๋าลูกชายมาแล้วจ้า
แม่แววขอบคุณให้นะคะ พี่ลินขอมาลัยหนึ่งพันมาลัยหนึ่งพันของแม่แวว
รู้แล้วถามสองรอบแล้ว ว่าแม่ยังรักยังห่วงเป็นใยลูกชายไรอันคนนี้ทิ้งความทุกข์ความเศร้าความโศกกังวลความความวุ่นวายไว้ก่อนมาฟังลูกชายร้องเพลงให้แม่หายเหนื่อย
ขอบคุณแม่แววนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ป้านกมอบให้นะแหวนยาตาก็ป้านกมอบให้นะจ๊ะ
แม่จากขอนแก่นภูเก็ตและโคไทยโคราชและหาดใหญ่ชัยนาทและพัทยาชุมพรและ
โคราช
ปทุมและอยุธยาคุณแม่จากยุโรปคุณแม่อเมริกา แม่คงได้กายทำงานมานานนับปี อยากจะมีนาทีที่สุขสมใจ วางลงความวุ่นวายมามาฟังลูกชายกล่อมไปด้วยเสียงเพลงแม่จ๋าแม่จ๋าลูกชายมาแล้วจ้า
สวัสดีทุกคนนะคะ
แม่จ๋าแม่จ๋าสบายดีไหมจ๊ะ รู้แล้ว
น้องอยู่เซ็นทรัลอุดรนะคะ ตอนนี้เซ็นทรัลอุดรนะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับอ่า